ครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชมครับ มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะกับอนันต์ออนทัวร์ครับ ปีใหม่ไทยครับ เทศกาลสงกรานต์ ก็ขออวยพร ให้ FC ของอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อน ที่เบิงอยู่ ที่ให้กำลังแรงอกแรงใจมาโดยดีตลอดครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไกลทางไกลก็ขอให้ปลอดภัยครับ แนวบ่ดีแนวบ่งาม ก็ขอให้ห่างหนีไกลด้วยครับเด้อปีใหม่นี่ให้พบให้พ้อแต่แนวดีๆงามครับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงครับ เงินทองไหลมาคือจังสายน้ำนี่ครับพี่น้องอ่ะ อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนกันสุขุสุขคนเด้อครับ นี่ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวอยู่ที่โชคมีชัยฟาร์ม งัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ พี่น้องเบิ่งแล้วอยากได้ครับเบอร์โทรศัพท์ของเพิ่นให้อยู่นี่ ราคาสิเป็นจังไดหรืออยากก็เบิ่งตัวจริง ก็มาได้เนาะครับเนาะอยู่บ้านเมืองแรง ตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวพอไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นครับห้อยออดนะครับไปพอไปพ้อแล้วนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับห้อยออดครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้ก็มีแนวสินค้ามากกับบ่หลายดอกครับ8-9เบอร์ นะครับพี่น้องหาแต่แนวตัวดีๆมาให้พี่น้องเลือกสรรมื้อนี้ครับ
ครับ ครับ การรับประกันครับ
การรับประกันของเฮาก็สากลทั่วไปนะครับนะ1 เดือนนะครับภายนอกภายใน1
1 เดือนเต็ม
เดือนครับ
โอ้
ส่งฟรีก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับพี่น้อง
ครับ
รับประกันอยู่ที่1 เดือนเต็ม
ครับ1 เดือนเต็มทุกแผลครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกตัวต่อรองได้บ่ครับ
ครับผม ทุกตัวต่อรองได้ครับ ส่งฟรีได้นะครับช่องทางการติดต่อก็
ช่องทาง
0857471440 นี่เบอร์ไลน์เด้อครับ ไอ้เฟซก็โชคมีชัยฟาร์มครับ ครับ
อ่ะ
หรือสิ
พี่น้องมา
เข้ามาเบิ่งในฟาร์มเลยครับมีแต่ตัวดีๆครับมื้อนี้
โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับพี่น้องรับประกันให้กัน1
ครับ
เดือน ทุกตัวต่อรองได้เนาะ
ทุกตัวต่อรองได้ครับ
ทุกตัวต่อรองได้เด้อครับเด้อมาเบิ่งกัน เบอร์ที่1ครับ เบอร์ที่1เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่หนาหนาแล้วก็ใหญ่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ด้นดนครับพ่อแบบ
ลูกสุดยอดเลยครับงวดตัวนี้
หนาหนาแบบนี้ครับด้นดนพอกันทีนึงครับ พี่น้องจะได้งัวเกรดพรีเมียมเด้อครับเด้อหนาหนาตันตันยังๆซี่ก็มาเบิ่งเอาอยู่ที่ฟาร์มนี่แหละครับโชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์นะครับเนาะ ครับชุดแม่ลูกลูกแม่ แม่ลูกพ่อใดครับนี่
ลูก CY133 ครับ
ลูก CY133 อายุจักเดือนครับ
อายุเข่า5 เดือนครับ
อายุเขา5 เดือน
ครับ
ความสูงนี่น่าจะได้130เป็นไปครับ
ครับ30 บวกแล้วเหรอครับ
30บวกเนาะครับเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกตัวที่2ครับ
ลูกตัวที่2ปาดหนาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่กับผสมโปเช่ได้3 อาทิตย์นี่แหละครับผ่านรอบไปแล้วครับ
แม่ผสมปอเช่ไว้ ได้3 อาทิตย์นี่
ครับผม
เอา จะคอยไปลุ้นกันสีแดงงามทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อตัวนี้ท้ายนี่โอ้ครับบ่พองัวส่งหนีมาโดนเติบแล้วครับเนี่ย เอามื้อนี้มาผมพอกันเราอย่าให้พลาดเด้อครับเด้อ
ลูกเก่งครับครับ
มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ บั้นท้ายหนาๆน้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้นข้อขาสักจึกเด้อครับเด้อ หนอกบานงัวผู ว่ามันภูเขาบ่นะครับหนอกหลังนี่เปนอนได้ งามครับงามงามงาม แข้งขาใหญ่ซื่อตรงเหยียดดี
ฟันเลือดร้อยครับตัวนี้
โอ้เด็ดอีหลีเนาะ
ครับ
แม่นี่สูงหลายปานใดครับแม่
แม่เบียดเบียด160พุ่นแล้วครับ
แม่เบียด160
ครับ
ครับเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่45,000 บาทครับ
45,000พี่น้องเกรดพรีเมียมครับ งัวเงินแสนเด้อครับเด้องัวตัวเนี้ย ราคานี้ต่อรองได้ส่งให้ฟรีอีก100 โล
ครับ
ภาคอีสานส่งให้ฟรี
ภาคอีสานเลยครับ
ต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้ภาคอีสานเฮานี่ได้เปรียบหมู่ส่งให้ฟรีเลยครับ
โทรก่อนได้ก่อนครับช่วงสงกรานต์นี่
อ้าวโทรก่อนได้ก่อนครับนี่ของขวัญของฝากจากโชคมีชัยฟาร์มครับ พี่น้องอยากได้ไปเป็นของขวัญให้เจ้าของให้พ่อให้แม่ไปเลี้ยง เลี้ยงงัวแต่ละเที่ยแต่ละครั้งนี่ก็ขอให้มันใหญ่ๆงามๆสิเด้อครับเด้อ อันผู้มักของใหญ่ของงามเนาะ
ครับผม
อู้นมเนิ่มคอขาเล็บแม่เด้อครับดี น้ำไตน้ำลางยาวอาบหลาบแม่นี่นี่ถือว่าให้ลูกคักอีหลีเนาะ
ครับผม
แม่นี่นี่เป็นงัวแม่ที่ให้ลูกเก่งแหละครับเนี่ยแม่เนี่ย เบิ่งลูกเบิ่งได้เมิดมื้อ
ฟันเลือดร้อยครับลูกมัน
หน้าตาแม่ก็สดๆอยู่เด้อครับเด้อ นี่ถ่ายลูก โอ้โห อยากตบเด้ เพิ่นสีแค่ๆจักหน่อยเพราะว่าใส่อันนี้ให้ไหมนี่
ใส่ใหม่ครับ
เพิ่นบ่ได้คุ้นเนาะ
ครับ
ในท้องทับไว้3 อาทิตย์
ครับได้ 3 อาทิตย์ครับปอร์เช่ครับ
ติดบ่ติดไปลุ้นเอาพี่น้อง 3 อาทิตย์ในท้องปอร์เช่ตัวนี้เห็นอยู่นี่ลูกสาว
ครับ
CY
133ครับ
133เป็นได เด็ดเด็ดเลยครับพี่น้องคลิปเนี่ย สุดยอดครับเอามาครับโทรมา โทรมาต่อเอาเลยครับเด้อเนี่ย ผู้ใดพลาดเนี่ยเสียดายคักเลยครับเนี่ยแบบนี้นี่หาบ่ค่อยพ้อนะครับ ช่วงนี้นี่งามๆนี่ผู้ใดก็บ่ค่อยอยากปล่อยเด้อครับเด้อ
จูงบ่อายคนเลยครับตัวนี้ลูกเก่งครับ
ว้ายมีหน้ามีตาคือหยังตัวก็ได้งามๆสิไป <laughs> ซาลือกันสามบ้านสี่บ้านเหมือนตัวเนี่ย นี่คือเบอร์ที่ 1เนาะ
ครับผม
มาเบิ่งเบอร์ที่ 2ครับเป็นชุดแม่ลูกลูกผู้ อนาคตพ่อพันธุ์แหละครับลูกผู้ตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับนี่
เป็นลูก KF31 ครับ
ลูกชาย KF31 อ้าวพี่น้องสาย KF ด้วยครับเด้อว่า3168หรือ72เนาะ
ครับ
นี่ครับลูกชาย KF ได้ไปครับ ไปพัฒนาต่อเป็นพ่อพันธุ์เลยครับเนี่ย
ยังบ่ทันถึงเดือนเลยครับเนี่ย
ปืดบ่ทันถึงเดือน
ครับ
ไม่แข้งขาแม่นอกเป็นภูเขาเด้ครับนอกอ่ะงัวน้อยเด้นี่บ่ทันถึงเดือน ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง ส่วนแม่สูงหลายปานใด
แม่สูง157ครับ
แม่สูง157หัวโล้นธรรมชาติครับ แม่เพิ่นนี่เป็นงัวขอบตาขอบหูหน้าขาดำเต็มเปี้ย ลูกเนี่ยให้กล้ามเนื้อมาดีแห้งครับพี่น้อง
เบิ่งหางแม่จนจุดินครับ
โคนหางใหญ่เครื่องดำล่ามครับตัวนี้ ลำหางสวย หางนี่โอ้แม่นี่หางจูดิน คอเล็บ ถือว่าคองามเนาะ
ครับผม
แม่นี่คอดีได้อคอดำคองามคอตรงดีซ้ำเนี่ย พุ่นน่ะลูกไส้
ครับ
นี่ครับเอาไป
ลูกแซ่รอครับ
ขุน เอาไปขุนไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เลย แม่นี่มันเถอะแม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะครับ
157ครับ
เห็นเนาะ
ครับผม
เอาแม่สูง157ครับราคาเปิดไปร้านไหมครับเบอร์สอง
ราคาเปิดไว้39,000 บาทครับ
39,000
ครับ
ได้พ่อพันธุ์ละรอไปนำ
ครับบ่แม่นน้อยเด้อครับแม่นี่ใหญ่
อันนี้
ยกดี
อายุนี่น้อยอยู่ดิครับนี่ลูกเพิ่นน่ะ
ครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาติแหละครับเนี่ยซื่อตรงเหยียดขาใหญ่ดี
อีก4-5 มื้อครับขวบเดือนเพิ่น
อีก4มื้อ5มื้อ
ครับ
สงกรานต์นี่แหละครับ1 เดือนพอดี
ครับครับ
ส่วนแม่เพิ่นนี่หัวโล้นเด้อพี่น้องเด้อให้ลูกเก่งตัวนี้ก็ได้เนาะเพิ่นน่ะขอบตาขอบหูดำโอ้ค่อยหำเพิ่นนี่เสมอเลยตัวนี้เนาะหัวน้อยเนาะค่อยหำดำเต็มใบเลยครับนี่หัวน้อยตัวนี้เล็บแม่เพิ่นก็งามพูดนะพี่น้องโอ้เอาพี่น้องเดี๋ยวแม่ลูกลูกผู้ครับบ่เสียเลยครับแม่นี่งามเลยครับบ่เสียหายเลยลูกเด็ดอีหลี
โครงสร้างใหญ่ครับ
เบอร์1เบอร์2นี่อย่าพลาดเด้อครับเด้อผมมาของงามๆหนาๆเนาะเข้ามาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอาเบิ่งตัวจริงโลดครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่3เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกันแม่นี่
งัวกระดูกหมู
ไทยบามันอู้กระดูกหมูตัวนี้
กระดูก ครับ
แม่ครับอัญญะ
เตี้ยๆหนาๆเลย
ลูกสาวพ่อได้เลยครับนี่
ลูกสาวคิงโก้ครับ
ลูกสาวเจ้าคิงโก้อายุจักเดือนครับ
3 อาทิตย์ครับ
อ๋อมาถึงเดือน
ครับ
โอ้มื้อนี้มีแต่สดๆเลยเนาะ
ครับผม
แม่ลูกตัวใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองป๊าดหนาเลยครับงูเราตัวนี้มึงหนังหนังหนาแห้งเนาะ
ครับ
พอถึงเดือนนี่ครับเนี่ยเบิ่งขาครับเบิ่งเปิ่นขาเบิ่งคอ โอ้เป็นตาใหญ่ไปเนาะ
ใหญ่ครับ
ส่วนแม่เพิ่นนี่เป็นงัวดูกหมูหนาตึดเลยครับ งัวไทยติดบราห์มันนี่แหละครับแม่เพิ่น
ดูหมูเลยครับ
สูงสูงหลายปานใดครับแม่นี่
หนาๆ สูง 140 บวกอยู่ครับ
มี 40 บวก นมเต้านมใหญ่ด้วยครับเด้อแม่นี่ เต้านมใหญ่ ลำโตยาวหนาตึกได้เลิก เครื่องแดงๆ นี่แหละครับ เครื่องเพิ่น โคนหางฟาง ฝอยหางถือว่าใหญ่ อ้วรั่วดี โอ้ แม่นี่แม่ ตันมือกึกเลยเนาะ
ครับ
บ่มีหม่องบุ่มครับแม่นี่ กับลูกนี่ ลูกเป็นอู้อัวเนาะ เป็นตาใหญ่ไว้
ลูกอัวอยู่ครับ ใหญ่ไว้อยู่ครับ
ถืกหญ้าคือสิอะหยะเลยแม่นี่เนาะ ราคาใดครับ
เปิดไว้ 35,000 บาทครับแม่นี่
35,000 บาท เอ้า พี่น้อง ลูกหนาๆ นี่ครับ บ่ถึงเดือนเด้อครับลูกอะ
ตระกูลลูกหมูเลยครับ
คันแม่นลูกวัง 7-8 เดือนคือสิคักเนาะ
ครับผม
คือสิอะหยะ นี่ครับลูกเพิ่น อุ้ย หนา
หายากครับ งัวลูกหมูแบบนี้
เนาะ เบิ่งตัวแม่เพิ่นเด้อครับพุ่นน่ะ หลังโคนนี่ อู้ ถ่ายหนาตึบ บ่มีบิ่ม บ่บุ่มเลยครับนี่ บ่จ่อยเลย
ครับ บ่มีหม่องบุ่มเลย
ขนาดออกลูกใหม่นี่บ่บุ่มบ่จ่อยเลยครับนี่ โอ้ จังซี่แม่เนาะ
<laughs>
จ่อยยาก จ่อยบ่เป็น
จ่อยยาก เป็นตาเลี้ยง ครับ จ่อยบ่เป็นครับ งัวพันธุ์นี่
เอา เบอร์ 3 เนาะ
ครับผม
ลูกแม่ โทรมาได้ครับเด้อ บ่ควรพลาดมื้อนี้ สงกรานต์จัดใส่สงกรานต์เลย จัดให้พี่น้องแบบหนาๆ ตันๆ เลยครับ จัดใส่สงกรานต์เลยมื้อเนี่ย มีแต่เด็ดๆ เลยครับ ไปเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ เบอร์ที่ 4 แม่พาไทยมันเนาะ
ครับผม
แต่ว่าลูกเป็นเล่ ลูกเป็นชายเล่ ลูกเพศเมียบ่ครับ
เพศเมียครับ
เอาล่ะครับบัดนี้ ได้ของงามอีกแล้วครับบัดนี้ จักเดือนครับเนี่ย
สิเข้าเดือนหนึ่งพอดีครับ
โอ้ เดือนหนึ่งพอดี เป็นลูกเพศเมีย
ครับ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับนี่
ลูกตัวแรกเลยครับ
ลูกตัวแรก แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูง 145 ครับ
แม่สูง 145 ตัวนี้ก็อ้วนบ่จ่อยคือกัน
ครับ
<laughs> แต่ก็แม่ลูกอ่อนสิจ่อยเด้เนาะ
โอ้ย
ตัวนี้ก็บ่จ่อยครับพุ่นน่ะ มีตัน
หน้าเลี้ยงลูกแข้งหลังแตกเลยครับ
สูง ลูกเล่นี่บ่ต้องห่วงนะครับ เล่นี่บ่ต้องห่วงครับ เรื่องกล้ามเนื้อ เรื่องหนัง เรื่องเนี่ย เรื่องแข้งขาบ่ต้องห่วงครับ บัดนี้ อนาคตเล่นี่ไปทับมันอีกนี่ โอ้ย คัก หรือทับกัดทับซุมสายเนื้อคือกัน ครับ ดีมาเตอร์มานี่ครับ บ่ต้องห่วงครับ สายเนี่ย เด็ดครับแม่เนี่ย อนาคตไกลเลย ลูกสาวเพิ่นนี่ พุ่นน่ะ แม่เพิ่นก็เครื่องอมนี่แหละครับ แต่ว่าหนาหนา สองแม่เหรอ หนาหนานี่ เบอร์ 3 กับเบอร์ 4 นะครับ หนา ลูกนี่ โอ้ย หลัง หางดอกๆ นะครับ เล่ เล่สีไหมเลยครับ ตัวนี้พุ่นน่ะ เป็นเพศเมีย โอ้ ผมมักสายเล่ด้วยครับ แม่เป็นไทยมันนี่ล่ะ เปิดเป็นราคาหลายปานใดครับ
27,000 บาทครับ
27,000 บ่แพงครับพี่น้อง ผมได้งาม
ครับ
27,000 นี่ต่อรองได้เด้ครับ
ครับ ครับ ราคาต่อรองได้ครับ
27,000 นี่ต่อรองได้ แล้วก็ส่งให้ฟรีอีก
สดครับลูก
ทั่วภาคอีสานเลย ส่งให้ฟรี รับประกันทุกแผล 1 เดือน นี่ครับ พี่น้องมั่นใจเชื่อใจได้แล้วครับ อู้ ลูกเล่ตัวนี้งามงามแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกเลี้ยตัวนี้งาม มาเบิ่งตัวจริงเลยครับเนี่ย หนีบ่ออกหนีบ่ได้ รับรองว่าเอาเลย <laughs> มื้อนี้ 1 2 3 4 นี่เด็ดอีหลีว่ะ นี่ครับ โชคมีชัยฟาร์มครับงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ สมซาสมเลืออยู่ดอก หางามๆมาฝากพี่ตัวน้องอีหลีคลิปนี้เนาะ
ครับผม
มีบางคลิปก็สิบ่งามนะแต่คลิปนี้งามทุกตัวเลย
ครับ
นี่ครับ เอามาเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะช่วงสงกรานต์มาเล่นตังมาเล่นมาหดน้ำดำหัวกัน
ตามมาเล่นนะครับ
เอาเบอร์ที่ 4ครับนี่ เบอร์ที่ 5ครับ โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพยัคฆ์ครับ เบอร์ที่ 5เด็ดอีกคือกัน เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ซื้อสองได้สาม
ครับ ซื้อสองได้สามครับ
นี่พี่น้องไปได้คุ้มบ่บาดเนี่ยบัดนี้ลูกตัวนี้จักเดือนครับนี่เห็นอยู่นี่
3 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
โอ้ 3 เดือนนี่แม่ท้องจักเดือนครับ
แม่ท้อง 2 เดือนครับ
2 เดือนเอ้า
ลูกเดือนกว่าขึ้นเลยครับแม่นี่
ลูกออกมาทับเลยตัวนี้
ครับ
ว้ายโอ้งามงามบัดนี้ลูกพ่อได้ครับยืนอยู่นี่
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ด
ครับ
เพศเมีย
เพศเมีย
โอ้ตัวนี้คือคักแถบบัดนี้แม่
ท้องกับปอร์เช่ครับ
ท้องนี่กับปอร์เช่
ครับ
อันเฮารับประกันท้องแล้วบ่
รับประกันมีคลิปแอนเซลเรียบร้อยครับเศร้าไปหมอเพิ่งกลับเมื่อกี้
โตนี่รับประกันท้องกันเด้อครับเด้อมีคลิปรับประกันให้ไม่เป็นงัวดูกมวยตัวหนึงตัวนี้
ครับ
แม่นี่ก็บ่จ่อย
สุคอกเดียวกันล่ะครับ
กับแม่ว่าหั่น
ครับ
บ้า <laughs> คอกนี่เด็ดอีหลีเนาะ
ครับ
จ่อยบ่เป็นครับคำว่าจ่อยนี่สะกดบ่เป็นเลยแม่เนี่ย <laughs> สองสามแม่มันเนี่ยตัวนี้ขาใหญ่กว่าหมู่อยู่เนาะ
ครับ
เปื้อนขาใหญ่เต้านมใหญ่น้ำลางงวดเลิกเง่าครับ ตันมือกึกแม่เพิ่นน่ะ โอ้เป็นตาได้อยากได้นอนได้เหนียวตัวนี้มันโค่นหางใหญ่สีแดงจึงคืงเครื่องน้ำปื้อๆครับเนี่ย ซื้อสองได้สามแล้วพี่น้องบ้านเนี่ย ลูกสาวกันหน้าหนาคือกัน ราคาได้ครับ
เปิดไว้45,000 บาทครับ
นี่คือราคาเปิดเนาะ
ครับผม
45,000
ครับ
พี่น้องว่ามาครับ ต่อได้
ไงครับงูแม่นี่
ส่งฟรีอีกทั่วภาคอีสานอ้าวจองมาแล้วก็ส่งให้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ลูกสาวนี่อู้ตันคือกันเนาะ
ครับ
ลูกของ
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ด เป็นลูกที่ใดก่อน
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกที่สองตัวในท้องตัวที่สามเนาะ
ครับครับ
ก็ถือว่าได้ลูกอีกหลายเด้อครับเด้อสุดยอดเลยแม่นี่แม่
แม่หนังลำตัวเขาดีแม่นลูกแม่นเดียวดีครับครับ
แม่นแม่นท้ายนี่บ่ต้องห่วงเลยครับทั้งแม่ทั้งลูกนี่กินขาดเลยคุณอ่ะ สุดยอดเอ้าอันนี้สาวแฟนตาซีอู้งามขึ้นดูตัวนี้แม่
ครับ
ตะกี้นี่หน่อยเนาะ
ครับ
แฟนตาซีอยากได้ก็ทักมาเด้อครับเด้อนี่งามอีหลีครับก็เรื่องงามขึ้นงามขึ้นซื้อสองในสามครับ เด็ดอีหลีครับนี่มือนี่คุณอ่ะ สุดยอดเลย ต่อไปครับ
แม่แดงครับแม่สาวน้อย
เบอร์ต่อมานี่ เบอร์ที่ 6เนาะ
ครับผม
เอาเป็นแม่สาวครับบัดเนี่ย มักพอได้ไปทับเอา มักสายใดไปทับเอา จักเดือนครับ
งัวจะเข้าปีหนึ่งครับ
สิเข้าปีแล้วละสิชนปีแล้วละ
ครับ
สีงามท้ายหนา ลำตัวดีลูกพอได้ครับ
ลูกเป็นพ่อโคมโตครับ
พ่อโคมโตบ่ฮู้พอเนาะ
ครับ
เอาเบิ่งตามเหลี่ยมตามสีตามแสงเด้อพี่น้องเด้อ ราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้ 16,000 บาทครับ
16,000 โอ้ งามครับ การเก็บสี เม็ดสีงามครับแม่นี่ นอกพุ่นน่ะ เป็นภูเขาน้อยแล้วนอกอ่ะ
ครับ
นี่เหลี่ยมตรงเหลี่ยมตัวเพิ่นท้ายหนาเด้อครับเด้อ ท้ายหนาขาดี นี่ครับ เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ เบอร์ต่อไปเลยครับบาดเนี่ย
เบอร์ต่อไปเป็นแม่ลูกวีโก้
อ่ะ เบอร์ต่อมานี่ครับ เป็นลูกสาววีโก้
ครับผม
โอ้ พอหน้าหนานี่ก็ พอดีๆนี่ก็โตหนาเนาะ
ครับ
จักเดือนครับ
งัว 13 เดือนครับ
13 เดือน
ครับ
ลูกสาววีโก้ครับ ปี 1 เดือน
ครับ
ความสูงนี่ได้เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
โอ้ บ่แม่นสิเบียด 140
140 เนาะ
ครับ ครับ
เอา บ่ถึงกับเบียดแล้วครับ 140 นี่เนาะ
หนังๆ ย่นๆ เลยครับ
ท้ายหนาๆ ขาใหญ่ครับบัดเนี่ย แข้งขาเบิ่งเปิ้นขาใหญ่ คอ ถือว่าใช้ได้ เล็บงามเลยครับเด้อ นี่ น้ำใต้น้ำล่างเบิ่งเลยครับ <laughs> อาหลาดเลย เบิ่งคอหนาๆ ครับ หัวนี่โลนธรรมชาติบ่ คือจังใด
ครับ นี่ โลนธรรมชาติครับ
น่าจะโลนธรรมชาติเนาะ หัวเนาะ
ครับ
ออกสีนวลๆ หลังแดงคล้ำๆ เนาะ
ครับ
ท้ายหนาๆ ขาใหญ่ๆ ด้วยครับตัวนี้ ลูกสาววีโก้ครับ เปิดต้น ท้ายต้นตูนนวลๆ นี่เปิดหลายปานใดครับ
19,500 บาทครับ
19,500 บาทครับ
ครับ
ได้แม่บักตันมือกึกไปเลย พี่น้องเอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเด้อ แม่นี่เด้อ มันโตใหญ่ หนังหนา ลูกออกมาก็สิหนาคือเพิ่นนี่ตัวเนาะ
ครับผม
สายพันธุ์ดี สายเลือดสูงๆ นี่ครับนี่ มา ให้เป็นแม่พันธุ์นะครับนี่ โอ้ เครื่องเข้าดีเลยครับเด้อนี่ เครื่องอมๆ นี่แหละครับ แต่ว่าเครื่องดี เครื่องงาม ภายนอกภายในนี่สวยหมดจดแล้วครับแม่นี่ น้ำล่างนี่ อุ้ย พันธุ์อุ่มๆ เลยครับเบิ่ง หนาแฮงเลยครับเด้อแม่นี่ ช่วงล่างพุ่นน่ะ ขากันใหญ่ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีให้คือเก่าครับ สงกรานต์ครับ ปี 68 ปีใหม่ไทยเฮานี่ครับ อย่าลืมครับ ลูกเต้าผู้ใดมาตา
ได้โบนัส
ทำงานก็
งัวไว้ครับ
อยากให้พ่อแม่อยากได้งามๆ ก็พามาเบิ่งเด้อครับเด้อ พาพ่อพาแม่มาเบิ่งเอา ผมว่าแม่นเบิ่งแล้วนี่ ไม่ว่าแม่นอยากได้หรอกครับ ว่าสิเป็นแม่ลูก แม่สาวแม่นี่ โอ้ หนาอีหลีครับนี่ คุณ พาไปเบิ่งเบอร์ต่อไปครับ อ่ะ เบอร์ต่อมานี่เป็นงัวผู้ตัวนี้แม่
ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
อ่ะ สิเป็นพ่อพันธุ์แล้ว หาคุ้มฝอกคุ้มฝูง หรือขับรถหาทักไปยังไดเนาะ
ครับผม
ลูกชายพ่อใดนะครับนี่
KF31 ครับ
ลูกชาย KF31 พุ่นน่ะนอกตั้งโจโก้ปัดภูเขามันตัวนี้ อายุครับ
อายุ1 ปีครับ
1 ปีปีหน้าพุ่นละเนาะ
ครับ
ปีหน้าค่อยทับเด้อครับไปขุนไปรูปไว้ เอาไปรูปไปให้มันขุนเจ้าของไว้เนาะ
ครับผม
ความสูงนี่หลายไหมครับ
ก็ 435 36บ่ขาดหรอกครับ
สี่ ขึ้นไปเนาะ
ครับ
134 35 36ไปนี่นะครับ ขึ้นไปเลยเด้อครับเด้อ
เนื้อหนังดีครับ
เนื้อหนังแข้งขามาเบิ่งไข่หำจักบาทกัน ก้นหางไงครับหำนี่ดำเสมอเด้นี่ ไข่สองไข่เสมอกันครับคอนี่ก็ถือว่าใช้ได้ขาใหญ่เด้อครับเด้อ
ยืนงามครับ
ขานี่ปาน เสาปูนหน้าเปียดละเสานี่ ขาหน้าก็ซื่อตรงหนอกล่องตั้งโจโก้ครับนี่ ขอบตาขอบหูดำเมืองหน้าผากเพิ่นพูน่ะ หน้าผากใหญ่นี่มันปวดหนอกเพิ่นน่ะ <laughs> หน้าขาดำ อ่ะเปิดราคาหลายปานใดครับ
25,000 บาทครับ
อ่ะตัวนี้ราคาเปิดไปอยู่25,000
ครับผม
อ่ะต่อรองได้คือเก่าครับส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานคือเก่า นี่ครับท้ายหนาเด้อครับตัวนี้ท้ายยกๆหนาๆเด้อครับเด้อ นี่กล้ามเนื้อนี่ออกมา เป็นมัดเป็นมัดเลยครับนี่ช่วงเนี้ย นี่ครับพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ เอาครับเอาไปขุนไว้น้อยๆซ้ำนี่มันค่อยลึงเจ้าของเนาะ
ครับผม
พ่อพันธุ์ก็มีครับมื้อนี้ ครับชุดโตมาตัวสุดท้ายนะครับเด้อคลิปนี้ เอาเพียแม่สาวน้อยๆพันใหญ่ปานใดมาให้เบิ่งจักเดือนครับนี่
ประมาณ9 เดือนครับ
ประมาณ9 เดือนลูกพ่อใดครับ
บ่ชัดเจนครับตัวนี้
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเลยครับเบิ่งลำเนื้อลำตัวเบิ่งสีเบิ่งแสงได้อเพียงเด้อบ่ฮู้พ่อเพิ่น ความสูงนี่130ถึงอยู่เด้เนาะ
ครับถึง100ถึง100อยู่ครับ130ครับ
130นี่เห็นอยู่ดอกพี่น้องนี่ นี่ท่านด้านหน้าเด้อครับเด้อด้านหน้าด้านข้อหัวสีนี่เอาจังซี่แหละครับ ราคาเปิดหลายปานใดครับ
12,500 บาทครับ
นี่12,500ครับนี่
ราคาส่งเลยครับนี่
ถือว่าลำตัวดีเติบเนาะมินี่เนาะ
ครับเนื้อหนังดีน้ำใต้น้ำล่างดีอยู่ครับ
ครับมื้อนี้โชคมีชัยฟาร์มงัวงามเมืองพะยัคฆ์ครับเด็ดอีหลีครับคลิปนี้ ปีใหม่ไทยครับจะได้งัวงามมาเบิ่งกันอยู่นี่ ว่าสิเป็นแม่ลูกแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
มีพี่น้องเลือก สั่งปึ๊บ ส่งให้ปั๊บเลยครับ แล้วก็การรับประกัน1 เดือนทุกโต ส่งฟรีทั่วภาคอีสานทุกโตนะครับเด้อทุกโตต่อรองได้ นี่ครับนี่ มื้อนี้บดๆ จักหน่อยเนาะ
ครับ
ครึมๆ บดๆ สีงัวน่าจะบ่แจ่มปานใดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหนาทุกตัวครับมื้อนี้ บ่มีจ่อย บ่มีงัวจ่อยครับมื้อนี้ รับประกันหนาทุกตัวครับ รับประกันให้เลยครับ เรื่องหนานี่ ถ่ายคลิปครับ ทางฟาร์ม
ถ่ายคลิปก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ทางโชคมีชัยฟาร์มก็อยากให้พี่น้องนะครับ ผู้ใดท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งนะครับ ช่วงสงกรานต์นะครับ ก็มีการรับส่งคือเก่าครับ ครับ ต่อรองได้นะครับ พี่น้อง นัดนี้มีแต่ดูกหมูหมู
มีแต่หนา
มีแต่หนาๆ เลยครับ
ตันๆ เลยนี่
ครับ สินค้าหายาก
บ่ผิดหวัง
เริ่มหายาก
คลิปนี้นัดนี้บ่ผิดหวังเลย
ครับผม ครับ
เอาพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
โชคมีชัยฟาร์มนั่นทั่วกะ สวัสดีครับ